คลิปนี้จะพาท่านผู้ชม มาเที่ยวมาชม ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับท่านผู้ชม จะเป็นด่าน ก็เป็นด่านสากลนั่นแหละครับ ด่าน สะพานไทยลาวแห่งที่ห้า ບຶງການ ບໍລິຄໍາໄຊนะครับ ว่าไปถึงไหนยังไงมา ไปกับบ่าวบึงกาฬบ่าวบึงกาฬจะพาไปเที่ยวไปชมกันนะครับ ก็จะไม่ได้ลงไปนะครับ จะนั่งรถผ่านเฉยๆแล้วก็จะเอา ภาพสวยๆงามๆมาฝากแฟนคลับไปดูได้ชมกันว่าเออ ปัจจุบันด่านไปถึงไหนยังไงนะครับโน่นจะมองเห็นไกลๆโน่นนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นอาคารด่านมงจั่วมงเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ เห็นเขาบอกว่าปลายปีนี้ก็จะส่งงานแล้ววันนี้ก็คงจะเสร็จตามสัญญาเขาอะนะครับ งานก็ไปได้ไกลหมดแล้วนะครับ จะเป็นจั่วนะครับ หลังคา จะเป็นหลังคาสีเหลืองนะครับ หลังคาสีเหลือง ไม่เหมือนกับฝั่งประเทศลาว ฝั่งประเทศลาวนี่เขาจะหลังคาเขาจะมุงด้วยสีแดงนะครับ แต่บ้านเราเป็นสีเหลือง ก็สวยงามไปคนละอย่างนะครับ เป็นหลังคาสีเหลืองมุงหลังคาเสร็จก็จบแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วก็ต่อตรงโน้นตรงนี้นี่นี่หน่อยๆเก็บงานก็คงจะจบปลายปีนี้ก็คงจะจบจะสิ้นตามสัญญาเขาอะนะครับ ด่านพรมแดนอาคารด่านพรมแดนมันจะมี ที่จำหน่ายสินค้าโอท็อปด้วยนะ ถ้าท่านอยากจะมาเที่ยวมาชม ปีหน้านะครับท่านผู้ชมก็คงได้มาดูมาเที่ยวมาชมกันนะครับ ข้ามไปฝั่งประเทศลาวก็ได้ อยากจะมาเที่ยวชมแค่นี้ก็ก็จบก็สวยก็งามนะครับ ไปดูสะพานแล้วก็มา เที่ยวด่านก็โอเคนะครับ มี สถานที่ท่องเที่ยวอีก แห่งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับจังหวัดบึงกาฬ นั่นก็คือด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ มาเที่ยวด่านแล้วก็ ไปชมความงามของสะพานโอ้ สนุกสนานนะครับ มาเที่ยวแล้วก็ ถ้าท่านไม่ชอบเที่ยวตรงนี้ก็ไปเที่ยว ภูลังกาภูทอกภูวัว หินสำวานก็ได้นะครับ โอ้มีแต่ แหล่งที่เที่ยวสวยๆงามๆสำหรับจังหวัดบึงกาฬเรานะครับ ด่านพรมแดนไทยลาว ตั้งอยู่บ้านดอนยมนะครับท่านผู้ชม อยู่บ้านดอนยม ตำบลไคศรีหรือตำบลอะไรเนี่ยนะครับจังหวัดอำเภอเมืองบึงกาฬ นะครับ พื้นที่ก็กว้างใหญ่นะครับสำหรับพื้นที่ ด่านอาคาร ก็เข้าไปดูไปไปชมข้างในก็ได้นะครับแต่ว่าบ่าวบึงกาฬขี่รถผ่านก็เลย เอาภาพสวยๆงามๆมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันก่อน ให้งานเสร็จก่อนแล้วบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเที่ยวข้างในเลยนะครับ ปลายปีนี้ไม่ก็คง เข้าพรรษานะครับเข้าพรรษาคงจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเที่ยวข้างในเลย งานก็คงเกือบจะเสร็จหมดแล้วนะครับสำหรับ อาคารอะไรต่อมีอะไรนะครับ ช่วงนี้เขากำลังมุงหลังคากันอยู่นะครับ อาคารด่านขาออกขาเข้า ด่าน พรมแดนไทยลาวฝั่งประเทศไทยนะครับ เอาไว้เข้าพรรษานะครับท่านผู้ชมบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมเข้ามาเที่ยวข้างในเลย ว่าตรงไหนมีอะไรตรงไหนทำอะไรนะครับจะพาท่านผู้ชมไปดูทุก แง่ทุกมุมของพื้นที่เลยนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่บ่าวบึงกาฬก็ไม่ได้เข้าไปนะครับ ท่านผู้ชม มานั่งรถกินลมชมวิวดูข้างๆไปก่อนนะครับ เขากำลังทำงานกันอยู่นะครับก็เลยฝุ่นก็ตลบอบอวนอย่างเงี้ยนะครับธรรมชาติดีนะครับเขาก็กำลังทำงานของเขาอยู่งานมันยังไม่จบไม่สิ้นก็ เราก็ พาท่านผู้ชมมาดูมาชมกันนะครับมองไกลๆนู้นนะครับท่านผู้ชม สีเหลืองนะครับสัญลักษณ์ของประเทศไทยนะสีเหลืองนะครับ ประเทศไทยเป็นต้องเป็นสีเหลืองสีแดงสีแดงคงเป็นประเทศอื่นนั่นแหละ <laughs> ไทยเป็นสัญลักษณ์ ของประเทศไทยนะครับสำหรับสีเหลือง ในธงชาติไม่มีนะครับสีเหลืองมีไหมธงชาติไม่มีนะ แต่สีเหลือง ใกล้จะเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็เสร็จ ปลายปีนี้ได้ดูได้ชมกันเต็ม อกเต็มใจนะครับเต็ม จอเลยนะครับบ่าวบึงกาฬจะเข้าไปข้างใน พาท่านผู้ชมไปเที่ยวดูทุกแง่ทุกมุมของโครงการว่าตรงไหนยังไงทำอะไรต่อมีอะไรนะครับ อันนี้เราก็ดูข้างๆไปก่อนนะครับ อ้าวคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับอาคารด่านขาออกขาเข้านี้ เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะมารายงานให้ท่านผู้ชมถึงความคืบหน้าน่าจะคง ช่วงเข้าพรรษาหรือยังไงถ้างานไปถึงไหนถ้างานเขาคืบหน้าบ่าวบึงกาฬก็จะมารายงานให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันเป็นระยะระยะนะครับ มุงหลังคาเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ งานเก็บงานตรงโน้นตรงนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ ด่านขาออกขาเข้า สะพานไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซนะครับ